อันนี้ก็โดมโรงเรียน โพนสวรรค์นะครับ อาคารปัญญาวุฑโฒนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ สิบหก หลวงตามาดูโดมอีกครั้งนะครับ อย่างใหญ่เลยนะครับเนาะ ครับมาดู วันนี้ก็มีติด ลำโพงเนาะ ลำโพงเครื่องเสียงตัวนี้ก็ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ติดแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ครับวันนี้เราตามมาดูโดมอีกทีนึงครับ
ห้าหกแปดครับแปด
มาแปดคน ช่างมาแปดคน
เพิ่นว่าไอ้ เดี๋ยวจะเบิ่งให้เดี๋ยวจะเบิ่งให้ เดี๋ยวจะดูให้ ก็เลย
ใหญ่ใหญ่เลยนะครับใหญ่
ครับครับมีพวกมาปั๊บ
เอาไมโครมาปั๊บเนาะ เทหมดเลย
มาครับมา
เนี่ยจะเทพื้นหมดเลยนะครับรอบๆข้างๆก็จะเทพื้นแล้วก็มีเหลืออยู่ก็ทำเวทีทำเวทีแล้วก็ทำห้องน้ำด้วย ห้องน้ำก็ทั้งหมดห้าห้องนะครับ สี่ห้อง สองห้องชายหญิงธรรมดาแล้วก็มีห้องผู้พิการหนึ่งห้องนะครับทั้งหมดเป็นห้าห้องนะครับ ที่เพิ่มเติมมานะครับอาคาร
และ เอาจนเสร็จเลยนะหลวงตาครับ
โดมก็
ผมจะเอาจน เอาหัวขาดคาเลย สู้จนเสร็จนู่นแหละผม กับทีมงาน ลุย ไม่ถอย
<laughs> ละ
ผม
รับจนแล้วเลยเนาะ
ครับเอาจนแล้วเอาจน
ครับสาธุ
จะได้
นะครับ
อุปสรรคอะไรก็ไม่ต้องนั่นเราเอาหน้าที่การงานผมต้องเอาให้จบต้องเอาให้เรียบร้อยครับ
ครับ
ผมรักในหน้าที่การงานผมไม่ ไม่นั่นแหละผม แต่ผมก็อยาก ทำบุญกับหลวงตาผม มีบุญวาสนาแล้วผมได้มาอยู่กับหลวงตาเป็นลูกศิษย์หลวงตาเนาะ
สา
ผมเห็นตั้งแต่ใน
สาธุนะครับ
โทรทัศน์ในแต่
อืม
ก็โอนขึ้นไปให้เขาแสนสองแสนนี่แหละ เขาสองสองประมาณสองแสนนี่แหละเขาโอนให้บริษัทไทยอีสาน แล้วเขาก็ไปหมุนทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ากับมัน
ใช่ได้
มัน
ครับอ๋อ อาคารปัญญาวุฑโฒ ก็มีเพิ่มนะครับนะมีเพิ่มติดเครื่องเสียงนะครับก็คือลำโพงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสอง สิบสองตัว เออ ครับ อันนี้ ลำโพงอย่างดีเลยครับลำโพง เครื่องเสียงนี้ก็ทั้งหมดแสนหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ทางร้านสั่งซื้อที่สกลนครนะครับ
แต่ว่าหลวงตา หลวงตาเอางานให้เขาเนี่ยแต่เราแบบนี้
อันไหนครับ
แต่มันมีสองแบบคือห้องน้ำและการสนามกีฬาอีก
โอ้
น้ำกีฬามันจะจบไปเขาเคยคิดไว้ว่า มันสี่แสนเก้าหมื่นบาท ในห้องน้ำนี่มันจะเป็นสองแสนห้า นะโอ้แต่เขามาว่าว่าเขาไม่พูด ไม่ทำงานทำกันแล้ว ถ้างั้นรู้ใจแต่ ที่เขาว่าแบบให้ลูกชายสักอันนึงเอาไปให้คนงานให้ท่าน
ครับครับได้
อ่า
ถ้าเขาให้นานถ้าจะทำเนาะ
ครับ ทำทำ
ผมก็กลับไปพูดดูก่อนเนาะ
ครับครับครับ
ครับอ่า
ครับครับ
วันจะตอนนั้นนะ นักแบบงานนักคนทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็ได้ น่าสงสาร ใช่ปล่อยให้ท่านเป็นที่รับของ จะเอาอะไรครับก็ได้จะห้องน้ำไม่จะอันนี้ครับก็ได้แต่ทาง แต่ที่รับก่อนไม่แต่ท่านจะได้มา นี้แดดแดดไม่เลย ว่าเกิดความสงสาร
โอ้ผมเป็นมวดจะร่วงเหมือนกันอาจารย์วิรุณผม ผมสู้นะผมสู้ผมไม่
ของคณะ ผม ช่างเพื่อกระปากสีเฮ็ดให้ เมื่อคืน เมื่อคืนห้าทุ่ม ผมนอนขึ้น ว่าจะทำยังไงให้ห้องน้ำเนี่ย ขนาด ราคาเดิม แต่เพิ่มจำนวนห้องให้มากขึ้นทำได้ยังไงโดยใช้วัสดุครุภัณฑ์อันเดิมเลย เมื่อคืนคิดได้แล้วครับ คิดได้หกห้อง ไอ้ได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 ้เจ็ดห้องครับรวมทั้งห้องน้ำคนพิการ ในราคาเดิม เมื่อเช้าตีสามลุกขึ้นมา คิดได้ไปเก้าห้องครับหลวงตา
มัน
เออ
ที่ที่ที่แรกขอไปเท่าไหร่นะ
ห้าห้อง
ห้าห้อง
แม่นครับ
ราคา
สองแสนห้า
สองแสนห้า
เมื่อเช้าตีสามผมขึ้นได้เก้าห้องครับหลวงตา
โอ้แล้วทำไมมันเพิ่มขึ้นมาเยอะจัง มันเหตุเหตุเพราะอะไรครับ
<laughs> บุญกับหลวงตาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับหลวงตา
อ่า
ขนาดจะย่อลงมานิดนึง
อ่า
นะครับอันนี้ เมื่อเช้าผมเอิ้นช่างมาคุย ช่างเพิ่นขอผมเพิ่มอันนี้ผมทำบุญเองบ่เกี่ยวกับหลวงตาผมจะหาวิธีการเอา ขอเพิ่มสองหมื่นบาท เก้าห้องครับ ที่ไม่กระทบผมผมบอกช่างว่าอย่าให้กระทบช่างเด็ดขาด อย่าให้ช่างเดือดร้อนผมขอรับผิดชอบเองให้คิดคำนวณในสิ่งที่ผมบอกเพิ่นเพิ่นผมบอกว่าสองหมื่นที่ผมเฮ็ดได้ครับเก้าห้องครับ ผมเฮ็ดให้อาจารย์ได้ผมกับผมกับอาจารย์จะใช้สติปัญญาร่วมกันเฮ็ดให้หลวงตาผมว่า หลวงตาหลวงตาตัวนี้ครับหลวงตา นี่ ได้เก้าห้องครับหลวงตาอันเดิมเลยครับแต่เพียงแต่ปรับ ปรับเป็นเอ่อ
เพิ่มห้อง
เอ่อโถฉี่เนี่ยไว้ด้านข้างนี้ ห้องที่มันเป็นห้องโถฉี่ที่ขยับเข้ามาครับ ให้มันได้สี่ห้องหนึ่งสองสามสี่ อ่างล้างหน้าตัวนี้เอาไว้ข้างหน้าครับ ห้องน้ำคนพิการไว้ตรงกลาง
ที่วัดสะอาดที่วัด
อันเดิมครับ
อันเดิมนะ
อันเดิมเดี้ยเลยครับหลวงตาไม่มีเปลี่ยนเลยครับ
ไม่ว่าไปเปลี่ยนไปเพิ่มเติม
บ่บ่ครับหลวงตาอันเดิมเราไปเลือกเอาเลยครับ ให้เราไปเลือกเอา
ว่า ไปเปลี่ยนจากที่เราคิดไว้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับ บ่มีเปลี่ยนนะครับหลวงตาบ่มีแม้แต่น้อยครับหลวงตา แต่ว่าได้ประโยชน์สูงเพราะว่าผมคิดว่าแบบแบบเนี้ยมันอะไรที่มันจะเกิดประโยชน์สูงสุด
และสิ่งไหนที่มันเพิ่มมากเลยห้องน้ำเพิ่มหัวส้วม
ห้องน้ำอย่างเดียวครับ เพิ่มโถส้วมกับเพิ่ม ประตูเท่านั้นเองครับเพราะว่าผนังมันใช้อันเดิมหมดครับหลวงตา ผนังอันเดิมอะไรอันเดิมหมดครับเพียงแต่ครับเอาปั๊บว่าเอาโถฉี่มาไว้ด้านข้างนี้เท่านั้นเองครับ
แต่เนื้อที่เท่าเก่า
เล็กกว่าเก่าครับ
เท่าเก่า
เล็กกว่าเก่าหกสิบเซน เพราะว่าไม่
เล็กเล็กกว่าเก่า
ต่อ
งั้นช่าง
เพราะเรา
ต่อต่อห้อง
เมนครับไม่ทั้งหมดเลยทั้งรวม
ต่อห้อง
รวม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 พื้นที่
ความยาวครับ เพราะงั้นช่างมันจะ
พื้นที่
ถ้าหลังคามันก็ลดลงหกสิบเซนพื้นก็ลดลงหกสิบเซน ช่างเพิ่นจึงเฮ็ดได้ครับเพราะช่างเพิ่นเฮ็ดบ่ได้
ครับเพราะว่าเพิ่มเพิ่มห้อง
เพราะว่าผม ใช่ครับ
เพิ่มห้อง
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 เพิ่มห้องลดขนาด
เพิ่มเพิ่มเพิ่มห้องให้ให้ให้หลายห้อง
มันเล็กกว่า
แต่ว่าเออ
บ่บอกห้อง
ครับแต่ว่าลดขนาดความกว้างของห้อง
ของห้องเท่าเดิมครับ
ของของห้องเท่าเดิม
ครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นทางเดินไปเมตรเมตรห้าสิบเนี่ย
เออ
มันก็ปรับมาที่ห้องน้ำที่เมตรยี่สิบ
ห้องห้องห้องน้ำเนี่ยกว้างไม่ได้สิบเมตรยี่สิบเท่ากัน
เมตรยี่สิบเท่าเดิมครับหลวงตาครับว่ามี
เท่าเดิม
แต่ว่าทางเดินแคบหน่อยนึง
มัน ทางเดิมที่เป็นด้านหลังครับที่เขาจะตัดออกครับอ่ากับทางเดินที่เป็นด้านหน้าตรงนี้ที่ว่ามันเป็นอ่างล้างหน้านี่เรายกอ่างล้างหน้าไว้ข้างหน้าปั๊บ เราก็สามารถสร้างห้องน้ำได้เมตรยี่สิบเท่าเก่าครับหลวงตา ครับเอาเอาเอาแต่ว่าอ่างล้างหน้าไปข้างนอก
อ่า ใครเอาเอา อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนพื้นที่
อ่าเปลี่ยนแผนที่หนึ่ง
ย้ายย้ายย้ายพื้นที่อ่าง
แน่นครับอ่า
อ่างออกก็เลยมีพื้นที่ว่าง
มีพื้นที่ว่าง
ทำห้องน้ำเพิ่ม
ตามผู้ที่จะใช้
ครับโอ้ครับ
อ่าจุ
ก็เป็นอะไรก็เอาเพิ่มสอง
อ่า
มันมีมันมีอะไรบ้างครับ
มันมีสองสองแสนเจ็ด
โอเค
นี่ครับ อย่างนี้ผมว่า
สี่สี่แสนเก้า
ตัวนู้นสี่แสนเก้าตัวนี้
ติด
สนาม
สอง
สนามฟุตซอล
ฟุตซอล
เดี๋ยวผมจะโชว์ขึ้นมา อ่านี่ครับ แล้ว
อย่าให้ ที่ต่อไป
รถนักครับ